สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์กับทางด้านเว็บ PlayOK นะครับ เว็บ PlayOK วันนี้เราเริ่มต้นที่ เป็นฝั่งเดินก่อนอู้คู่แข่งเดินสี่เรียงเลยเหรอ <laughs> สี่เรียงตัวเลย เหมือนหมากฮอสสมัยเด็กนะครับมานี่ครับผมโอเค เราขึ้นไปทรงนี้ เราจะเดินปุ้มนะครับ วันนี้ตั้งใจว่าเดินก่อนปุ้ม เดินหลังกองโจรนะครับยัง ยังใช้กองโจรอยู่นะครับเดินหลังปุ้มไม่ใช่เดินก่อนปุ้มเดินหลังกองโจร ความตั้งใจวันนี้นะ ในการเข้ามาเล่นที่เว็บ PlayOK หากใคร ชื่นชอบในสไตล์นี้ก็เชิญรับชมได้นะครับ อ้าวคือไม่กินละน้อยพอเอ้ย หรือพิมพ์อยู่เหรอ พิมพ์อะไรอยู่ไม่พิมพ์นะก็ไม่มีพิมพ์อะไรนะ แค่ยังไม่กินเฉยๆนะครับ อุดไปเลยนะครับ อุดไปเลยอุดไปเลยขึ้นมาทรงนี้ เราก็ ฉีกออกไปทรงนี้เพื่อจะไปเบียดตัวบนนู่นนะครับ ตัวซ้ายมือมุมบน ซ้ายมือมุมบน เราจะร่มได้ไหมถ้าเราเดินไปนี่ปล่อยให้กิน เดินตัดให้กินเดินสอยซ้อนท้าย แล้วเราก็ร่มสองไป ได้ครับ ได้แน่นอน เดินให้กิน แล้วก็ไปซ้อนท้ายนะครับ ซ้อนท้ายตัวขวามือนี่นะครับร่มเลย ร่มร่มร่ม ร่มรื่น ชื่นใจ ร่มรื่นชื่นใจหนึ่งสองโป๊ะนะครับ มาครับ วันวันมองหาแต่ร่มนะครับ <laughs> มีท่านหนึ่งแซวผมอยู่ ผู้ติดตาม วันวันมองหาแต่ร่ม โอเค มันก็ entertain ดีนะผมว่าการที่เราเล่นหมากฮอสแล้วมีช็อตสวยๆโยนแปลกๆมันก็จะทำให้ท่านผู้ชม ไม่ ไม่เซ็งจนเกินไปนะครับ เข้าใจอยู่ว่าถึงไม่มีร่มไม่มีอะไรมันก็แพ้ชนะกันได้ ก็ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยสวยงามนะครับ ผมมันเป็นบอลโยน เป็นบอลอังกฤษไม่ใช่บอลต่อ ติกี้ตาก้าเหมือนทางสเปนเขาครับ <laughs> ชอบบอลโยน <laughs> ชอบเล่นบอลโยนบอลอังกฤษบอมเข้าใส่มงเข้าสวยๆอะไรประมาณนี้ครับสไตล์ฟุตบอลผมเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่บอลต่อบอลค่อยๆต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาเหมือน แซมบ้าติกี้ตาก้าอย่างนั้นไม่เอานะครับ ขี้เกียจต่อโยนไปเลยโยนวิ่งยิงเลย โยนวิ่งโยนมงยิงเข้าเลย <laughs> สไตล์บอลอังกฤษ หรือชอบมองหาแต้มร่มนะครับ มานี่ ขึงนี่ขึงนี่เลย เขาจะต้องมาค้ำเอ้าเดินให้กินเหรอ ก็แพ้เสียครับงานนี้ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วพี่ เวลาก็จะหมดด้วยนะครับฝั่งคู่แข่งเหลือห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เวลาก็จะหมดด้วยไป แต่แกก็เดินอยู่นะ โอเคยอมแพ้ไปแล้วครับ แกเดินก่อนบ้างทีนี้เราเดินหลังนะครับ เขาเดินก่อนยังมาทรงเดิมครับยังมาทรงเดิม เอ้าเป็นโจรไปเฮ้ยเป็นโจรนะครับ เป็นโจร ขึ้นมาทรงนี้ เป็นกองโจรเดินก่อนนะครับกองโจรเดินก่อน มานี่ ขึ้นไปนี่ มานี่เอ้าโดนสองนะครับง่ายๆเลยช็อตนี้ มองเห็นแวบเลยครับ แค่นี้เราก็ได้เปรียบแล้วครับได้เจ็ดได้ กินฟรีมาตัวหนึ่ง อย่าเผลอนะครับ เล่นหมากฮอสห้ามห้ามเมอ เมอ เมอไม่ได้ ต้องหูไวตาไวครับ <coughs> มัวมัวห่วงรูป มากกว่าความมั่นคง <laughs> คือตั้งใจเดินให้ได้รูปตามตัวเองซ้อมมาคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ โดยไม่ได้ดูว่าจังหวะนั้นนะ มัน จะโดนอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องไปห่วงรูปมันมาก <coughs> ขึ้นไป มานี่ มีอะไรไหมขึ้นไป เอาแล้วครับขึ้นมาทรงนี้เราก็น่าจะแทรกไปเลย แทรกไปเลยเพื่อเบียดไปเข้าฮอต เขาจำเป็นต้องหนี หนีก็ลงไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะมีสามต่อเห็นเห็นนะครับถ้าเดินขึ้นหน้ามาหนึ่งจังหวะเดี๋ยวค่อยดูนะ ถ้าเขาเดินมาตรงนี้นะครับ ปุ๊บมานี่ ผมจะเดินไปนี่ให้กินนี่เลยไม่มาเว้ย <laughs> ไม่มาไม่มาไปนี่ ไม่มาก็ไปนี่ ขึ้นมา เข้าฮอตก่อน <coughs> ขึ้นมานี่ ต่อไปเลยดีกว่าเนาะต่อให้มัน เล่นง่ายๆนะครับเล่นง่ายๆทรงนี้ <coughs> โอ้ย <coughs> ขึ้นมานี่ ต่อกินสองต่อกินสองครับผม นี่ครับ ปาดนี่เลยให้เขาต่อฮอตเลยไม่เป็นไร ให้เขาต่อเลย กินเข้าไป ไปนี่ ไปนี่ ไปนี่เรียบร้อยครับ <coughs> เดินพี่เอ้ยเสียเวลา <laughs> แพ้แล้วก็เดิน หรือยังไงหรือพิมพ์เนี่ย ก็ไม่มีอะไรนะแต่ไม่เดินเฉยๆเอาเดินแล้ว เออนั่นแหละ <laughs> มาครับขึ้นไปกระดานที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย กระดานที่สามมั้ง กระดานที่สามนะครับ ขึ้นมา เราก็ขึ้นไป โอ้เป็นทรงอะไรเนาะนี่ทรงสามเหลี่ยมใหญ่หรือเปล่า น่าจะเป็นหมากสามเหลี่ยมใหญ่ เขาเขาก็พยายามงัดวิชามาสู้เนาะนะครับก็ไม่เป็นไร แล้วแต่ใครจะถนัดหมากไหนนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็เดินมาตรฐานสามเรียงจะเล่นได้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้แต่ละทรงของของพี่เขา <coughs> มันเป็นเหมือนหมากฮอตยังไม่มีทรงเท่าไหร่นะครับ ไม่มีทรงหมาก มานี่ครับ เราก็ต่อไป แต่ยังว่าแล้วเราก็บังคับอะไรเขาไม่ได้นะครับ ก็ได้แต่แนะนำว่า ถ้าพี่เขาได้โอกาส มาดูวิดีโอชุดนี้ก็ แนะนำให้เดินมาตรฐานสามตัวเรียง อีปุ้มห้าแต้ม มาตรฐานตัดหน้าอย่างนี้ดีกว่านะครับ เอาครับผม ขึ้นไปทรงนี้ เข้ากินเรา หนีไป เหมือนจะโดนเหมือนจะโดนงานนี้นะครับ เหมือนจะโดน ไปนี่ เข้าไปก่อน มานี่ ขึ้นไปครับ ขึ้นมานี่ ให้กินสองเลยก็ได้เนาะให้กินสองไปเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็กินม้วนไปลงนู่นเลย ให้กินสองเลยก็ได้ ไปครับ ลงมานี่ ไปนู่นครับผมไปเข้าฮอตดีกว่า ตัวนี้ไม่น่าห่วงแล้ว อ้าวมีการ ต่อให้กินแล้วจะ แวบมาเข้าฮอตนะครับ ลงไปนู่นเลย เขาจะชแวบมาเข้าฮอตแล้วงานนี้ <coughs> หมากแกมีแต่หมากแปลกๆนะครับ <laughs> ถ้าถ้าจะไม่ผมไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงก็คงจะตั้งชื่อว่ารับหมากแปลกนี่แหละ <laughs> หมากคู่แข่งคนนี้นะ แล้วแกก็ไม่ยอมออกซะด้วยนะครับ ไม่ยอมออกเลย เล่นอยู่คนเดียว หมดเวลาซ้ำนะครับแกหมดเวลา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับระบบเซตเวลาอยู่ ออกไปแล้วครับงานนี้แกออกไปแล้ว ออกไปแล้วก็มาใหม่ครับ <laughs> ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่ครับท่านผู้ชม แกยังคาใจอยู่ก็ยังเดินหมากแปลกเหมือนเดิมครับ เดินสี่เรียงเหมือนเดิมแกนะครับ ขึ้นมาทรงนี้ไป แกจะมาเป็นกองโจรหรือเปล่า ขึ้นไปทรงนี้ เดินหมากมันไม่มีทรงครับมันเป็นหมากกระจาย มันเลยไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่นะครับ หมากฮอตมันเป็นอีก มันเป็นอีกสูตรหนึ่งศาสตร์หนึ่ง ที่ต้องมีรูปที่สมมาตรนะครับหรือหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นรูปที่ เป็นรูปเลขาคณิตหน่อยนะครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันเป็นรูปที่สมมาตรนะครับเดินเกาะกลุ่มกันไปนะครับ อย่าเดินกระจายนะครับ สังเกตดูวิชาหมากฮอตหรือว่า หมากฮอตแต่ละชื่อมันจะมีเป็นรูปของมันอยู่นะนะครับ มันจะมีเป็นรูปที่มัน เราเราดูเราก็รู้นะว่ามันเออมันมันศูนย์มันดีอะไรประมาณนี้ครับ มันถึงทำให้เกมมันดีนะครับ ถ้าเราเดินกระจายกันแบบไม่เป็นรูปเป็นร่างรับรองว่ามันก็เละเทะตามรูปมันเลยแหละครับ มันปนๆกันระหว่างฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์ครับ หมากฮอตเนี่ยมันมีต้องใช้สูตรอยู่สองอย่าง มันเกี่ยวกับรูปทรงด้วยนะครับ รูปทรงนี้แพ้อีกรูปทรงหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ มันเกี่ยวกันด้วยนะครับ แล้วก็ใช้สูตรคำนวณด้วย ใช้ สองศาสตร์เข้ามาช่วยกัน ฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์ ขึ้นไป เดินมาทรงนี้ เข้าไปนี่ครับผม มานี่ กินเข้าไป น่าจะอีกสักสองเกมก็น่าจะพอนะครับสำหรับคนนี้ วันนี้ก็น่าจะพอเพียงได้แนวทางสำหรับแต้มแปลกแล้วกันเนาะ อาจจะบางคนอาจจะไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยนะครับว่าโอ้ อ่อนจังเลยอะไรก็ว่าไปอย่าอย่าไปดูถูกคู่แข่งเขานะครับ ผม ไม่ค่อยโอเคนะสำหรับ หลายๆท่านที่ เราก็ไม่รู้เนาะเราก็เลือกไม่ได้ว่าเราจะต้องเจอใครนะครับ ก็ต้องขออภัยแทน หากท่านไม่สบอารมณ์ <laughs> หากท่านไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ กินไปนะครับ ขึ้นไปครับ เราเลือกไม่ได้นะครับว่าจะต้องเจอใคร โอเคอันนี้ก็น่าจะเข้าฮอตก็ได้มั้งเข้าฮอตเลื่อนมากินนะครับตัวนี้ อีกเกมหนึ่งนะครับเกมนี้เสร็จอีกเกมหนึ่งผมขออนุญาตยุติการบันทึกวิดีโอ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ อีกเกมหนึ่ง ไปครับ ไปนี่ จับกินเฉยๆ ตัดกำลังก่อน โอเคครับอีกเกมหนึ่ง ออกไปอีกแล้ว <laughs> แล้วก็มาใหม่อ๋อแกออกแล้วเข้าใหม่คือเวลามันขี้เกียจรอ อ่ะสงสัยออกไปเลยครับ